และนี่คือการกลับมาของ หนักสมองไม่ใช่เบาสมอง เล่นไปปวดสมองไปนะครับ บางช็อตเนี่ย ตาผมนี่แทบจะบอดนะฮะ เจอ skill shot แบบงงๆ เพราะฉะนั้นผมขอแนะนำอุปกรณ์ดีๆนะครับ ที่จะช่วยป้องกันสายตาได้อย่างดีเยี่ยมอย่างแว่นตา Ophtus แว่นตาสำหรับเกมเมอร์เหมาะสำหรับคนเอเชีย ด้วยแว่นตานี้นะครับ จะช่วยกรองแสงเล่นเกมได้ยาวนานขึ้น ถ้าใครจะสั่งซื้อนะครับ ก็อย่าลืมใช้โค้ด LLOYD ในการสั่งซื้อด้วยนะครับ เพื่อรับส่วนลด หนึ่งร้อย บาท
บอกไว้ก่อน วันนี้ไม่ขำครับ ใช่ครับ วันนี้ไม่ขำ วันนี้เอาจริง อืม อืม เอาตาตาฝาดไปเนี่ย ตาผมฝาดปะวะ ตาผมฝาดปะวะคนดู ผม ปกติมีสอง jungle วันนี้สามเลยเหรอ มาดิ ก็มาดิสาม jungle ก็มาดิ เคยหวั่นเหรอ อืมปกติมีสองวันนี้ให้สาม ไม่เอาห้าไปเลยเวนสี่แล้ว อ๋อโอเคโอเคสามพอสามพอ สี่มันเกินไป แค่นี้พี่ก็รับแทบไม่ไหว คือเราสามารถอันนี้คือแผนเทคนิคลับ lol เลยนะ สำหรับคนที่บรรลุ lol แล้วนะครับเป็นแผนลับขั้นสุดยอด มันสามารถ rotate กันได้หมดไงอย่างเช่นฟาร์มกลางเสร็จก็ไปเข้าป่าได้ไอคนฟาร์มป่าก็มาเข้ากลางแทนอะไรแบบเนี้ยอันนี้คือแผน ยุคอนาคตนะครับอนาคต อีกยี่สิบปีแผนนี้จะมาเชื่อผม เราจะไม่ฟาร์มป่าตัวเอง ไปฟาร์มป่าเขาทั้งหมด แล้วบอกจริงจังเอ้า ผมไม่จริงจังตรงไหน ถ้าบอกว่าผมไม่จริงจังไอ้สองตัวนี้คืออะไรฮะ นี่ไอ้สองตัวเนี้ย คู่หูคู่ฮาเหรอ เชี่ยอะไรวะเนี่ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ มึงทำอะไร โอ้ยจุกเหรอ เฮ้ย ช้ำเกินอย่า shaco เองก็เกินไปน้องชาย ดู วิธีการฟาร์มป่าครับ นี่เป็นไงยึดพุ่มฝ่ายตรงข้าม เขาเรียกว่าโซนนะครับโซนป่าตั้งแต่เลเวลหนึ่งถ้าป่าอีกฝ่ายตีเลสปุ๊บโดน shaco wind walk smite สับโอ้โห เขาคิดมาแล้วคนพวกเนี้ย เขาไม่เขาแบบคิดมาทุกอย่างนะครับไม่ต้องห่วง ปิดไว้ทุกทาง นี่ผมบอกแล้วว่าคนนี้แม่งอัจฉริยะ ห้าร้อย ไอ คิว เห็นป่ะโซนป่าตัดเลเวลป่า ส่วนผมก็ฟาร์มสองหลุมใช่ป่ะแล้วก็ลงไปรับ wave ล่างโอ้โหแผนทีมผมแม่งแบบล้ำเกินว่ะ เชี่ย แผนที่ผมแม่งล้ำจริงว่ะ ดูดิโซนป่าแต่เลเวลหนึ่งอ่ะ โอ้โห จนป่านนี้ป่าเขายังไม่มาเลย แล้วสามนาทีไล่เวนพอแล้วมั้ง มึงตีมึงได้ไปแล้วเพื่อน เฮ้ย นี่เห็นเปล่ารับพอดีเป๊ะ nunu ฟาร์มตรงนี้โอ้โห คำนวณมาทุกอย่างครับ เป๊ะเกินเป๊ะเวอร์ เฮ้ยแต่มึงอะพอแล้วมั้งเพื่อน นานไปแล้ว
One eternity later.
คือคือมันจะเอาให้ได้เลยเหรอ มันไม่แบบ ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์หน่อยเหรอคือมันจะเอาอย่างนี้จะเอาให้ได้แล้วไงต่อคือมันขโมยเลสแล้วเหมือนแบบน็อกเทิร์นไม่แต่ช็อกตายคาคอมอะ มันทำอย่างนั้นอะมันทำมันทำแบบว่า น็อกเทิร์นจะช็อกตายคาคอมอะเฮ้ยขอดูหน่อยผมไม่ล้านแล้วคลิปอะขอดูช็อตที่มันรอมาทั้งเกมหน่อยเถอะ เอ้าจะบอกว่าน็อกเทิร์นเป็นสมัยในพุ่มอะ <laughs> นี่ทีมผมเหรอ นี่คือสิ่งที่ผมรอมาสองนาทีเหรอ โอ้สุดยอด มึงแม่ง สุดยอดเลยเพื่อน สิ่งที่ผมรอคอย ไม่เป็นไรครับ shaco เหมือนเป็นตัวโจ๊กเกอร์ในในไพ่สำรับอะ นี่ นี่ invade ป่ารัวๆ คนดูเคยเห็นเปล่า invade ป่า ตั้งแต่เลเวลหนึ่งอะ อุ้ย ไอ้นี่มันแรงไปเปล่า เอาวะ โอ้ผมไม่มีกระจิกกระใจเล่นเลยวะ อยากดู shaco ตัวนี้ <laughs> เฮ้ย invade ป่ารวยเกินฝ่ายฝ่ายจะเล่นยังไงอย่างนี้ได้เลเวลตลอดโอ้ย เฮ้ยตำแหน่งใหม่เหรอ เขาเกิดมาเพื่อ invade jungle เหรอ ล้ำว่ะ เฮ้ยเฮ้ยสองสมัยโอเค รู้กันรู้กัน เขาเรียกว่า sense เกมถึง อย่างนี้เขาเรียกว่า sense เกมถึงกันนะครับ นี่ยกนิ้วให้ด้วยไม่ต้องสื่อสาร sense เกม sense เกมมีไม่ต้องห่วงมังกรมังกรแป๊บเดียวสามสมัย โอ้โหดูดิ โซนยับอะ jungle คือแบบไม่ได้ gank อะบอกให้ เจอพี่เขาคนเนี้ย gank ไม่ได้นะครับ เพราะว่าจะเจอตัว shaco ก่อน แบบเดินเข้ามาปุ๊บเจอ shaco เลย free kill เลย gank เพื่อนไม่ได้ แต่ได้ฆ่า shaco แทน โอ้โหแผนโคตรล้ำ โอ้โห มันได้หรอ ก็หลบเป็นหนึ่งที โชว์ step จุ๊กอือหือตามผมไม่ทันหรอก น้องชาย คือ speed พี่มันไวกว่านรกอะโทษที กดเต้นไปที League of Legends อะ คือผมว่าคนพวกนี้เขาบรรลุไปแล้วอะ บรรลุเกมไปแล้วอะ ไม่ได้เล่นเพื่อเอาแพ้หรือชนะ เขาแม่งไปอีกขั้นกันแล้ววะผมตามไม่ทัน ตาม meta ไม่ทันตอนนี้ ปันบอลมาแล้วน้องชายอุ้ย อุ้ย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 เอาดิ โดนไปน้องชายโดน shaco อย่างนี้ชึบ แทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจ ไอ้นี่มันบรรลุ meta ไปแล้วนี่หว่า เกมนี้แหละผมว่าเราจะ คือเกมเนี้ยหลายๆคนอาจจะมองว่าเป็นเกมตลกนะแต่จริงๆคือทีมผมเขาโฟกัสมังกรนะ แล้วก็ยื้อไป late game นะครับแผนที่วางกันไว้ ทำเป็นเดินผ่านเราไม่สนใจก่อน ให้ให้ เฮ้ยแล้วกลับมาสมัยอีกทีหนึ่ง โอ้ยแผนการผมได้ปะ ผมโดนเอาคืนแล้ววะผมโดนเอาคืนแล้ววะ อันนี้มัน มันเชิงกับผมวะ มันเอาคืน อืมมังกรเล่นเหลือสองพันก็ลุมกันสมัยเลยอะ อ้าวอย่าบอกนะเลล่า double kill อะ เฮ้ยผมเองทุกคน ช็อตเนี้ย คือช็อตที่พระเจ้าสร้างให้ผมเลย ผมกำลังจะไป โอ้โห
ช็อตเนี้ย คือช็อตที่พระเจ้าสร้างให้ผมเลย
ไอ้น็อกเทิร์นมันแจมอ่ะ มันชนะยากเกินไปว่ะ มันเลือกมาทำป้ามันเหรอสาม jungle อ่ะ ใจเย็นฝึกจิตใจ ใจเย็นไว้ เฮ้ยโอ้จะมาเล่นจะมาเล่น จะมาเล่นกัน nunu ลุมดิ สร้างกล่องดิกล่องหันษาของนายอ่ะเพื่อน อืม มาดิเก่งนักเหรอ เก่งนักเหรอเฮ้ย มึงเก่งมาจากไหนวะ เก่งมาจากไหนก็แพ้หัวใจอย่างเธอ ลาดเก่งอีก นี่ผมมาเล่นเอาชนะ หรือว่ามาดู Joker Family วะเนี่ยไอตัวเนี้ยตัวโจ๊กเลยตัวโจ๊กเลยตัวเนี้ย ทำเหมือนเดิมครับล้อหลอก ทำเป็นมองไม่เห็นก่อนโอ้ยเมาส์หลุด เฮ้ยชอ โดนไปอีกตัวน้องชาย มาครับ ulti ขึ้นแล้วถึงเวลาแล้ว ที่อีกฝ่ายมันต้อง สยบ ให้กับผม วิชานินจานารุโตะ เฮ้ย เฮ้ยชิบ เฮ้ย เฮ้ย มันแรงไปเปล่า เฮ้ย น้องชาย เก่าไปเปล่า เก่าไปเปล่าเฮ้ย เก่าไปเปล่าเฮ้ย เอาดิ nunu ปั้นบอลดิเอลซ่า อืมปั้นมาดูหิมะด้วยกันไหมเอาดิ เอาทำเป็นสวนเหรอสวนเหรอฮะ มา comeback สี่มังกร บอกได้เลยว่าเกมนี้สี่มังกร เป็นเรื่องที่ง่ายมาก วิชา นินจา นินจาหิวคิวฟุบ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 นินจาหิวคิว โอ้โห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 แสบหลังไหมนะ ถ้าไม่ได้สี่มังกรแพ้แน่เลยโอ้ยแพ้ก็แพ้ฮะเกมอย่างนี้ ยังแค่ก็ เริ่มฉุนละผมเริ่มฉุนละ ผมเริ่มฉุนละ ใจเย็นไว้ใจเย็นเซิร์ฟฝึกจิตใจ อย่าลืมอย่าลืม เซิร์ฟนี้ต้องฝึกจิตใจนะครับ วิชานินจาติดตาม ฟุบ ฟุบฟุบนี่มันมองไม่เห็น ฟุบฟุบเป็นไงท่านผู้ชม เจอวิชานินจาผม วิชานินจาย่องเบา อีกตัวหนึ่งสั่งสอนไป กอดอกสักที หุยวิชานินจาสิบทิศฟุบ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 เชี่ยชั่วฮ่าตะกี้คือผม ใช้ skill ไปประมาณสามร้อยสิบแปดรอบนะครับตะกี้ แต่คนดูอาจจะดูไม่ทัน มันไวจริงมันไวจริงตะกี้ ขอโทษทีนะครับคนดูถ้าดูไม่ทัน ตอนนี้ผมมาแล้วครับไม่ต้องห่วงทุกคนผมมากอบกู้เอกราชแล้ว วิชานินจา โอ้โห damage เบาหยอง เฮ้ยมึงวอดกันหน่อยได้ไหมเพื่อน เฮ้ยมึงปล่อยลิฟต์ตรงนี้ทำทำไมอ่ะเพื่อน summon เหรอ summon มันเป็น minion tank อะไรเงี้ยเหรอ ไม่เอาไปชนป้อมวะเฮ้ย เอาด้านล่าง มันหารู้ไหมว่ามันกำลังจะตายนะครับ ฟุบฟบ วุบจบปุ๊บ เรียบร้อย เรียบร้อย หนึ่งศพหนึ่งศพ มันตีบารอนอยู่ปะเนี่ยเฮ้ยไม่มีคนเช็คเลยเหรอ โอเคมันไม่ตี มามา เฮ้ยมันเก่าไปเปล่า The Showstopper อัดหลังแม่งดิ เอาดิเจอเอลซ่าผมหน่อยเฮ้ยเอลซ่าเร็วไปเปล่า เฮ้ยเอาดิ มึงรออะไรอ่ะ รอบ้านแตกเหรอ ปุ๊บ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 นี่คือผมเร็วจัดอะ เกมแบบนี้มันเล่นได้จริงๆเหรอครับ ที่แล้วที่เห็นผมเล่นอยู่เล่นได้ไหม เล่นไม่ได้ดิฮะ มันเลือกมาทำป้ามันเหรอผมอยากรู้เนี่ย ฟุบวิชาสามเงาฟุบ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  หายไปกับตา เฮ้ยลูเซียน คุณมีคนชวนตีนี่เลยเหรอ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อินเวดอินเวด ต้องมี ulti ดิ ผมมีโหมีหน่วย scout ว่ะ หน่วย scout ว่ะเฮ้ยชิบหายแล้วผมตายปะเนี่ยวิ่งก่อน วิ่งก่อนวิ่งก่อนอย่างแรกวิ่งก่อน วิ่งเข้าจก หนึ่งศพหนึ่งศพหนึ่งศพ ศพแรกผ่านไป ศพสองผ่านมาศพสองผ่านมา โอเคการบ้านก่อน เฮ้ยเมาหลุดเฮ้ยเฮ้ยเมา เฮ้ย เรื่องรัดขอให้บอกน้องชายเอ้ย เลี้ยวเข้าอย่างนั้นแหละ ผม สมัยให้ก่อน <laughs> มังกรที่สี่ ท่านผู้ชม <laughs> นี่นะครับ ผมบอกแล้วว่าแผนการทุกอย่างมันทำมาเพื่อการนี้ มังกรสี่ตัว หุย หุยมันแรงไปเปล่า ชิบหายแล้วไงล่ะ เซฟไปเพื่อน เชี่ยแล้วผมตาย โอ้ยแต่ละคนใครหวังพึ่งได้บ้างเนี่ย ให้มันไปไหม ให้มันไป inhib อะ เฮ้ยเพื่อนมันจะเอ็นบ้านแล้วกลับบ้าน โอเคโอเคเพื่อนเพื่อนรู้งานนะเพื่อนรู้งานโอเครู้กันนะ เคนเนมันเสียแฟดกับผมแล้วดิ เฮ้ยมันจะเอ็นหรออย่า อย่าทำแบบนั้น เอาดิเพื่อนเพื่อน โชว์ดิ shaco อ้อมหลัง ปามีดหนึ่งเล่ม เฮ้ยมึงปล่อยมันตีอย่างนี้เหรอ โอเคมาละผมเคลียร์เองทุกอย่างทุกอย่างผมเคลียร์ได้วิชานินจาฟุบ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  วิชานินจาอูฟูฟู โอ้โห มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วอืมโดนเก็บไปด้านหลัง อืมอืมหลายทีแล้วหลายงานละหลายหลายงานละไอ้นี่ ไปปันบอลใส่มัน นั่นแหละซ้ายหน่อยเออ เล็งกำลังดี เล็งกำลังดีอย่างเงี้ย อืม <laughs> ฮึชุบนี่ มาวะ โชว์พลังบาลอนไปหน่อยไปทุกคน โอ้ไม่มีสมัยสักคนมีสามสมัยไอเวน ใช้อะไรกันวะเนี่ย เฮ้ยตีไม่ไหว ฮัลโหล my team bro เฮ้ย โอ้โหสมัยสามคนไม่มีสักคนเจริญนะ โอ้ตาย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  โอเค <laughs> มันทำเป็นออเลนล่างกันเว้ยพวกนี้ กระโดดผมเจาะตรงกลางไปแล้วกัน เฮ้ยเราต้องกลับไปกันไม่ได้เพื่อน เพื่อนขอข้อมูลหน่อยดิ โอ้มันไม่ให้กลับไปกันด้วย ชิบหาย ฟุบฟุบ ฟุบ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  ฟุบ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  อ้า อุ้ย เอาดิ โอ้ งำฮะ โอเคมันตึงว่ะ เฮ้ยเฮ้ยแฟดเลยเหรอ เอ็นได้ปะเนี่ย มันอีกยี่สิบวิเกิดนะเพื่อน นายแฟดฟรีแล้วล่ะเราเราว่า เราว่านายแฟดฟรีแล้วล่ะนาย nunu เฮ้ย อ๋อเลี้ยวเลี้ยว สุดยอดเสียแฟดไว้เพื่อการนี้ไอเวน แทนที่เก็บไว้เล่นเอลเดอร์นะเพื่อน มึงฮาละ มึงฮาแล้วเพื่อน มาแล้วครับไฟสุดท้ายไฟตัดสิน เราได้โชว์พลังสามสมัยแล้วเพื่อน tag team กันหน่อยเว้ย สามสมัยพร้อม โชว์มันไปว่าเร็วแค่ไหน shaco เฮ้ยยังมีเวลาตีไก่กันวะ ผู้ชมเราสมัยฟุบ nunu มึงไปไหน มึงมากิน โชว์พลังสามสมัยหน่อย อืมสวยงามมากน้องชาย มึงไปไหนนะฮะ มึงทำเก่งอะต้นเกมอะ มึงรู้จักไหม รู้จักไหมนี่พลังเงาอะเซตพลังเงาอะ หุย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 โดนพลังไปพลังมังกรอะ มาวะ ฟุบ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 โอ้ย แรงจังอะ เฮ้ย ถอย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  ถอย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  เฮ้ยไซรัสเพื่อนจะเอ็นกันอยู่แล้วอีเวน เพื่อน รู้เรื่องปะเนี่ยอยู่ในเกมเดียวกันปะเนี่ย โยนครับ แล้วตอนแรกผมคิดว่าเอ็นแล้วดิหันไปอีกทีเพื่อนตีหมาอยู่ตรงเนี้ย โอ้โหได้ Elder แล้วมึงยัง ฟาร์มอีก มาออด้วยเพื่อน ขอแค่นั้นแหละ เอา โอ้โหกดล็อกหลบไม่ทันตะกี้ ชิบหายโอเคสวยเพื่อน very good stopwatch ไม่ทันลืมไปว่ามี stopwatch อยู่ แต่ผมเก็บคีย์หลักมันให้ละ ที่เหลือเพื่อนๆผมละ สวยงามมากเพื่อน สวยครับเพื่อนๆ ชนะได้ไงวะ ชนะได้ไงวะ ชนะ ชนะเหรอ สวยครับสวยครับ เกมอย่างนี้ชนะด้วยเหรอวะ งงวะ ทุกคน